โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีคุณด้วยนะครับ อยู่กับผมChamp.M นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเอ่อสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ แต่ว่าใช้ไม้นะ ก็ลักษณะบ้านก็อยู่ด้านหลังผมเองนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูดีไซน์บ้านนะครับ ผมก็อ่าจะมาสอนสร้างแล้วกันนะอุ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมไม่ปรับในนี้เลยอะ เอฟ ห้า ใช่ไหมเอ้ย เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวขอปรับ <laughs> มองก่อนนะครับ ยุ่งยากกันเนี่ย เฮ้ย นานๆทีนะครับ กว่าจะได้แบบมาแบบอัดคลิปพูดแบบสอนแบบพูดนะ <laughs> โอเคผมก็เอ่อจะมาสอนสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ แต่ว่าใช้ไม้นะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนด้านในก็ ประมาณนี้นะครับ อ่า ผมจะมาสอนสร้างแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการอ่า โชว์ไอเทมนะครับว่าใช้ไอเทมอะไรบ้างในการสร้างนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเค หลังจากที่ผมนั้นโชว์ไอเทมแล้วนะครับ อันนี้ก็ผมก็โชว์เนาะว่ามันสร้างอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ความกว้างน่าจะสี่นะครับ อันนี้ความยาวก็น่าจะห้าบล็อกนะครับ ประมาณนี้เลย ผมก็โชว์ให้ดูแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างดีกว่านะครับ อันดับแรกเราก็ วาง ตรงนี้นะครับ ไอ้ไม้แบบนี้นะครับ มันเรียกว่าอะไรอะไม้เนี่ย
Strip birch wood.
โอเคก็ตามนั้นแหละ <laughs> มาก็วางขึ้นสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า ประมาณนี้เลย ตรงนี้ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ โอเค พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ ต่อมาเจ็ดบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เช่นกันนะครับ เจ็ดบล็อกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ ต่อมาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำตามผมเลยนะครับ อ่า ก็ ประมาณนี้นะครับให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับเราก็ทำการวางตรงนี้ สามบล็อกนะครับสูงสามบล็อกนะ เหมือนเดิมนะครับแค่แบบสลับ ตรงนี้ตอนแรกเราสร้างไปทาง ขวาใช่ไหมแต่ตอนนี้เราจะสร้างไปทางซ้ายนะครับโอเคมา ยาวเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ สร้างตามหมดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะไปเร็วหรือเปล่านะครับถ้าใครไม่ทันก็สามารถรีกลับได้นะครับโอเคให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับ โอเคต่อมานะครับแล้วก็จะเอา spruce plank นะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับสูงสามบล็อกนะครับอ่าแบบนี้เลยตรงอ่าขนแกะสีส้มกับสีเหลืองนะครับ อ่าวางแบบนี้เลยนะครับ วางไปเลย โอเคเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเอ่อปูตรงนี้เลยนะครับด้วยเอ่อ spruce plank นะครับอ่า ตรงนี้ด้วยนะครับ อุ๊ยวางผิด โอเค ก็ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเอ่อ ปูด้วย spruce plank นะครับพื้นบ้านนะนี่ก็ ปูไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค เอ่อขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ทำการเอ่อเอา spruce plank นะครับไว้ตรงนี้นะครับ นี่ เฮ้ยวางผิดนะครับ เอาไว้เอ่อทั้งสี่มุมเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคให้มันเป็นเอ่อลักษณะแบบนี้นะครับพอมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราก็ทำการ เอ่อ สร้างหลังคานะครับโอเค ให้ไอ้เจ้าบล็อกไม้ไอ้นี้นะครับ คือแบบต่อให้มันเป็นยังไงอ่ะให้มันแบบตรงกันนะครับอย่าให้มันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไม่สวยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ <laughs> ถ้าเราวางแบบนี้นะครับ โอเค ก็ วางไปเลยนะครับเป็นหลังคาบ้านนะ อ่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการวางด้วยกระจกนะครับนี่ ไอ้พวกนี้เราจะวางด้วยกระจกนะ แบบนี้เลย โอเค โอเคก็ เราก็ทำการเอ่อตกแต่งด้านบนเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการเอ่อทำหน้าต่างตรงนี้นะครับ เราก็ทุบออกเลยนะครับหนึ่ง สอง สามประมาณสามนะ ทางซ้ายทางขวานะครับตรงนี้สองนะ แล้วก็ตรงนี้สามนะครับหนึ่ง สอง สามโอเค ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาเอ่อ รั้วสปูดนะครับวางไว้รอบบ้านเลยนะครับตรงที่เราขุดออกเนาะ แบบนี้เลยอ่า จะได้ประมาณนี้นะครับเอ่อเดี๋ยวนะผมลืม ประตู โอเค แล้วเราก็จะทำการวางประตูนะครับ เอ่อเราจะวาง spruce trapdoor ไว้ตรงนี้นะครับ โอเควิอันนี้ผิดผิดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่วางผิดนะครับ ให้เอ่อ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเอ่อตรงวางประตูเนาะ spruce trapdoor เราก็จะวางไว้แบบนี้เลยนะครับให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ และก็ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเอ่อตกแต่งรอบบ้านนะครับเราจะเอาเอ่อรั้ว spruce นะครับเอาไว้แบบนี้ โอเค เฮ้ยวางผิด โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อขั้นตอนต่อไปเราจะทำการวางเอ่อเจ้าพุ่มไม้นะครับเอ่อใบไม้ดีกว่า <laughs> เรียกว่าใบไม้ดีกว่านะมันเหมือนพุ่มไม้ตรงไหนเนี่ยโอเควางไว้รอบบ้านเลยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงที่เราวางเอ่อ รั้วสปูดเนาะ แบบนี้เลย โอเค วางไว้แบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เอ่อในส่วนของตรงนี้เราจะทำการปลูกเป็นข้าวนะครับโอเค ทุบตรงนี้สองบล็อกนะครับแล้วก็เอ่อวางน้ำนะ วางน้ำ แล้วก็ถม แล้วเราก็ทำการปลูกข้าวนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมขอเอา หาอ่าบนมิวมาทำให้มันแบบ โตเร็วนะครับโอเคแล้วก็ทำการเอ่อ ปลูกข้าวนะครับข้างๆนี้จะปลูกอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับโอเค ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอาบนมิวปลูกข้าว ให้มันแบบโตเร็วๆนะครับ ประมาณนี้เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะทำการวางตะเกียงไว้แบบนี้นะครับโอเคก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ตัวบ้านเนาะเอ้ยเดี๋ยวผมลืม เราต้องทำการเอา พรมสีเทานะครับไว้แบบนี้นะครับเพื่อความสวยงาม ไว้ตรงหลังคาบ้านนะครับ เพื่อความสวยงามนะมันจะได้ไม่แปลก โอเควางไปเลยนะครับ เสียงกดผมอาจจะแรงนิดนึงต้องขออภัยนะครับ โอเค มา เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปตกแต่งในบ้านเลยนะครับ ภายในบ้านนี้เราจะตกแต่งเอ่อ เดี๋ยวนะผมลืมบาเรล เตรียมอุปกรณ์แป๊บ อ่า เราจะทุบตรงนี้ออกเอ่อรั้วตรงนี้ออก โอเค เราเอาโต๊ะค้าไว้ตรงนี้แล้วก็เอา เอ่อเตาเผาไว้ตรงนี้สองอันนะครับแล้วก็วางตะเกียงไว้ตรงนี้อ่า ตรงนี้ก็วางบันไดทำไมผมชอบ ลืมไอเทมจริงเลยเนี่ย ทุบตรงนี้ออกนะครับทุบตรงนี้ออกแล้วก็วางด้วยบล็อกไม้นะครับเพื่อทำเป็นบันไดนะไม่รู้ว่าจะสร้างมาทำไม <laughs> ต่อไปเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับโอเค ในส่วนของเอ่อด้านล่างนี้เดี๋ยวนะยังไม่เสร็จนะครับ ทุบตรงนี้ออกก่อน เอ่อ เว้ย เราเอาบาเรลนะครับเอาไว้ตรงเตาเนาะ โอเค ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่าให้มันเป็นแบบนี้นะโอเค ให้มันเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ทำการ ปูด้วยสปูตเหมือนเดิมนะครับ ก็เสร็จแล้วสำหรับเอ่อตัวข้างล่างบ้านเนาะ เดี๋ยวในส่วนของด้านบนนี้ผมจะเอ่อตกแต่ง ด้วยเอ่อ ยังไงดีอ่ะเราจะเอาเตียงนอนไว้โอ้โหผมชอบลืมไอเทมมากเลยอ่ะขออภัยนะครับเพราะว่ามันแบบ ผมรีบไงรีบอัดคลิปไม่รู้ว่าจะรีบทำไมนะคือคลิปสอนเนี่ยผมชอบรีบมากเลยอ่ะ โอเคมา เราจะทำการเอาเตียงเอาไว้เอ่อ ยังไงดีนะ เดี๋ยวนะผมขอคิดก่อนนะครับ เอาไว้ แบบนี้ โอเคแล้วก็เอ่อเอา spruce trapdoor ไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาพรมแดงไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเอาเอ่อ ตะเกียงครับไว้แบบนี้นะครับอ่าประมาณนี้เลยถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถรีได้นะครับ ผมสอนเร็วเกินไปไหมนะครับ ถ้าผมสอนเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนใหม่ <laughs> ได้แล้วเหรอ โอเคขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเอ่อ spruce slab นะครับไว้แบบนี้นะครับสองอันแล้วก็เอาตะเกียงไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เอา เอ่อ อะไรกระถางดอกไม้นะครับแล้วก็ดอกไม้ไว้แบบนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ เอ่อ อะไรอ่ะผมจะตั้งชื่อบ้านนี้ว่า Modern Wood แล้วกันนะครับ แบบบ้านไม้โมเดิร์นแบบนี้นะครับข้างนอกนี้ก็จะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะครับ โอเค ผมจะตกแต่งแล้วกัน ตามแบบตามใจคุณผู้ชมเลยนะครับว่าจะทำไงตาม จินตนาการนะครับ โอเค ปึ๊บ ตรงนี้ โอเค ก็ตรงนี้ เอ่ อ จะทำตามผมก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ เอ่อ ตรงนี้มันแปลกเกินไปไหม มันกว้างกว่านี้ก็ได้ เอ่อ มันดูแปลกเกินไปไหมเนี่ย ตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันดูแปลกเกินไปอ่ะ อืม ก็ ตรงนี้ปะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เอาเพิ่มนี้ มันก็แปลกอยู่ดีอ่ะ อืม เรื่องมากนะเนี่ย โอเค เอ่อ ไอตรงนี้ อ่ะ ให้มันเป็นแบบ มีลวดลายมากขึ้นนะครับ โอเค เอ่อ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ เอ่อ Modern Wood นะครับ บ้านไม้แบบ Modern นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่านะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ คือแบบมาไวไปไวนะครับ คือมันง่ายมากนะครับสำหรับการสร้างนะครับ แบบแบบเนี้ยจริง โอเค ก็เป็นว่านะครับ ผมก็จะปิดคลิปแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ก็นานๆทีผมก็อาจจะแบบยังไงอะ มาพูดสอนสร้างบ้านแบบพูดนะครับ ส่วนมากว่าผมก็จะไม่ได้พูดแล้วก็ใส่เพลงไปงั้นแหละนะครับ แต่วันนี้ผมก็แบบมามีโอกาสได้พูดนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งในคลิปจากผมนะครับ โอเค ก็บ้านอันนี้ก็สามารถไปสร้างตามผมได้นะครับ ถ้าใครแบบมันเป็นบ้านที่แบบสไตล์คนขี้เกียจสร้างนะครับ แต่ว่าอยากได้แบบสวยงามนะ โอเค ก็เอาเป็นว่า see you again ครับผม เจอคลิปหน้าครับ